และแล้ววันคัดเลือกก็มาถึง ในอนิเมะเนี่ยคนก็เยอะนะ ในเกมคนก็เยอะเหมือนกันนะเต็มไปหมดเลยโอ้มีเรนโงคุด้วยวันนี้นะครับเรามาอยู่ในวันคัดเลือก การเป็นนักล่าอสูรให้หาคนที่ชื่อเบสแล้วเขาจะนำทางเจ้า เราขอให้พวกท่านโชคดีโอเคครับเข้ามาอยู่ใน สนามการทดสอบเป็นนักล่าอสูรแล้วนะ ครั้งแรกก็ ตื่นเต้นมากเลยครับกลัวตายมีแค่3ชีวิตโอเคภารกิจแรก ให้เราไปหาดาบ ไม่เคยทำเลยว่ะเฮ้ยใครรู้นำหน่อยดิ ไอคนนี้เหมือนจะรู้นะไอคนเสื้อเหลืองๆเนี่ย ทำเดินทำทรงอะไรอะ ไม่รู้หรือเปล่าผมตามไอ้นี่แล้วกันครับดูจะมั่นใจเหลือเกินนะ เนี่ยไอคนเนี้ยเอาเฮ้ยยังไงแน่ ผมให้คุณนำนะ นำไปนำไป เออนำไป เอาปิงปิงปิงอีก ไม่นะไม่นะ ไม่หลุดนะไม่เอาไม่เอาไม่อยากเข้าใหม่แล้วโอ้โหรอกว่าจะได้7ชั่วโมงทุกคน กว่าผมจะได้สอบเนี่ยผมรอมา7ชั่วโมงเลยนะเพราะว่ารอบแรกผมไม่ทันเอายังไงครับดาบอยู่ไหน เจอยัง ตรงไหนวะ อ๋อนี่ไงโอ้โห drop ตรงนี้เลย แหม โอ้โหแล้วไปอย่างไกลเฮ้ยรอก่อนเพื่อน ขอตามด้วยนี่ครับผมตามด้วยท่านี้เลยครับปานวารี quest ที่2น่าจะเป็นการ กำจัดอสูร ผมว่าแล้ว มาแล้วครับผม quest ตึงๆ ทำสักทีช็อตนี้ปุ๊บ เจออสูรตัวแรกครับ quest นี้ให้กำจัดอสูร10ตัวนี่ไงโชว์ act กันหน่อยไงอัศนีอย่าคิดว่าจะได้หน้าคนเดียวนะเว้ย อันนี้ครับตัวที่2เอ้ยก็ไม่เก่งนะ อสูรพวกนี้เหมือนเคยเจอในโลกข้างนอกมาแล้วนะ โอ้โหมันต่อยยับเลยพอพูดถึงว่าไม่เก่ง ยังไงฮะ โอ้ก็เกิดนานอยู่นะอสูรต้องรอแป๊บหนึ่งปุ๊บมาเลยครับผมไม่ต้องรอช้า เปิดด้วยท่าแรกตัว Z โอ้โหอัศนีแอคไม่หยุดเลยอัศนี ตรงนี้มีอีกตัวหนึ่งครับเราขอแจมด้วยละกันแบ่งกันหน่อยเพื่อน แบ่งกันหน่อยแบ่งกันหน่อย สถานการณ์ตอนนี้อสูรไม่น่าจะแบบ ครอบครองที่นี่ได้นะผมว่านักล่าอสูรเนี่ยตัวดีเลยนะ อสูรไม่ได้เกิดจริงครับเกิดมาก็ช่วยกันลุมฟันตายหมดแล้ว แล้วตอนนี้ยังไงครับไม่มีอสูรเกิดเลยมองก่อนตรงไหนมีบ้าง ฝั่งนู้นมีไหมเหมือนจะเกิดโอเคตรงนี้มาแล้ว นี่ไงขอ skill โดนสักนิดสักหน่อยก็พอเกิดรอยขีดข่วนเราก็ มีส่วนช่วยในการฆ่าอสูรแล้วเราก็ได้นับ quest ด้วยนะ มีปานอะไรบ้างเนี่ยตรงนี้มองไม่ทันเลยฟันกันชงเชงชงเชงอ่ะปั๊บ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 ตรงนั้นสายฟ้าอัศนีชัวร์ครับ เอาแล้วมันเล็งตัวนั้นผมปาไปด้วยครับปาน้ำไปด้วยโอเค quest เสร็จแล้วนะ ไปครับผม quest ต่อไปครับตามไอคนนั้นไปตัวตึงสุดตึงวิ่งไม่หยุดเลย เดี๋ยวแฟดหรือเปล่าครับตอนนี้ quest นี้คืออะไรให้หาผลไม้ เฮ้ย การสอบคัดเลือกมี quest อย่างนี้ด้วยเหรอวะเนี่ยไอคนนี้เหมือนจะหิวข้าวนะครับเหมือนจะทำอาหารล่วงไปยังไงไม่เข้าใจเหมือนกัน แต่ไอ้นั่นวิ่งไปแล้วโคตรไวอ่ะตอนนี้ผมขอคุยอีกทีหนึ่งก่อนโอเคครับสงสัยต้องไปหาผลไม้ให้นางจริงๆแล้ว ตรงไหนวะเนี่ย ผมไม่เคยเล่นเลยผมตามไอ้นั่นไปก่อนนะไอ้ตัวตึงนี่ตัวนี้ตัวตึงโอเคครับเจอแล้วอันแรกบานาน่า เฮ้ย ตั้งอย่างนี้เลยเหรอ ใต้ต้นไม้เนี่ยนะ ผมก็ไม่รู้เลยครับว่าตรงไหนบ้างผมตามไอ้ตัวตึงไปก่อน เฮ้ยรอบ้างดิเพื่อน รอก่อนรอก่อน ตรงนี้เหมือนจะเจออีกชิ้นหนึ่งนะ ใช่ปะ น่าโอเคแอปเปิลนะครับตรงนี้ได้แล้วชิ้นที่2ชิ้นสุดท้ายนะครับผมเดินหาคนเดียวเจอแล้วสตรอเบอรี่ เดินไปเดินมาอ้าวผมกลายเป็นหัวโจกซะงั้นมีคนตามมาเอาสตรอเบอรี่กับผมตรงนี้นะ โอเคครับ quest ต่อมาก็จะเป็น quest กำจัดอสูรอีกแล้วนะ ก็เป็นอสูรที่น่าจะเก่งกว่าเมื่อกี้หน่อยโอ้โหผมเจอโมกุล ผมเจอโมกุลจริงตอนนี้ นี่ไงครับตรงนี้ครับผมมีคนตายเกลื่อนเลยนะดูจากโซแดงๆที่ตกตรงนั้นนะครับก็คือเป็นโซของนักล่าอสูรนี่ไงครับผมฟันไม่หยุดเลยนะ แอคแอคกันหน่อย มันก็ต้องมีคนตายบ้างแหละเนาะมันคงจะแบบไม่ผ่านทุกคนนะครับต้องแสดงความเสียใจด้วยตรงนี้โมกุลเกิดอีกทีนึงแล้วผมฟันเข้าไปเลยนะปานวารีมีไว้ทำไมโอ้โหปานเพลิงอย่างหล่อตอนนี้ครับ อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งฟันก่อนฟันก่อนฟันก่อน โอเคตอนนี้ได้กี่ตัวแล้วเอ้ยได้ใกล้ครบแล้วทุกคน อีกแค่เพียงอึดใจเท่านั้น ตัวนี้ ตายไปซะ ก็ไม่เก่งนะ เฮ้ยยังมีคนบางคนหาผลไม้ไม่ครบอีกครับซวยแล้วตอนนี้ เอาไงดี ผมต้องเดินหน้าคอมเคสต่อไปว่าผมจำสถานที่ที่มันวางพวกผลไม้ไม่ได้ตรงนั้นมีตัวนึง เอาเลย ปานเพลิง นี่ไง แอคใหญ่แอคใหญ่ไอคนนี้ก็มัวแต่หมกมุ่นในการหาผลไม้ครับยังหาไม่เจอเลยนะ เอาแล้วครับผมขอแนะนำนะว่าทุกคนต้องทำ quest ด้วยความรวดเร็วนะครับไม่งั้นเราจะไม่ทัน quest คนอื่นเขานะครับ ไอโมกุลมาอีกแล้ว นี่ไงครับผมใช้ท่านี้เลยกงล้อวาลี ฟันเข้าไป ส่วนพวกนี้ก็ไม่ได้เก่งเท่าไหร่หรอก นี่ชิวๆอยู่แล้วฝึกมาเยอะอยู่แล้วก่อนหน้านี้ ไม่เยอะได้ไงเวล71โหฟาร์มขี้แตกเลย นะครับตอนนี้ก็มาอีก quest หนึ่งนะครับของน้องคนนี้ ผมชมพู น่าจะให้โอเคครับกำจัดอสูรกองนี้เหมือนกันนะ โอ้อัศนีแอคจัดอ่ะโอ้อัศนี โอ้โหชิงชับชิงชับตรงนี้ฟันกันยับเลยครับทุกคนเลนโงคุเคียวจูโร่ ตรงนั้นปะมีปะเอ้ยมีตรงนั้นไง อสูรอีกตัวหนึ่ง ลุยเข้าไป ลุยเข้าไป โอเคขอแจมด้วยโอ้โหท่ามันช็อตทุกคนเลยว่ะ จริงๆเราควรเป็นปาร์ตี้กันไว้นะครับเวลาเรา เคลียร์ quest เนี่ยมันจะได้ไม่โดน skill กันนะ เพราะว่าส่วนมากแล้วเนี่ยที่เลือดมันลดเนี่ยเพราะว่าเป็นการโดน skill ของคนอื่น นะครับไม่ได้โดนอสูรตีนะผมว่า ควรจะรับกันเข้า quest เอ้ยไม่ใช่รับกันเข้าปาร์ตี้ไว้นะ จะได้ไม่ต้องโดน damage กันเองนะ โอ้โหตัวนี้พูดไม่หยุดเลยมันเตะผมกระเด็นเลยว่ะ กงล้อวารี ปั๊บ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 โอ้ย หยามกันได้โอเค ใกล้จบแล้วตรงนี้ ตรงนั้นมีอีก2ตัวหรือเปล่าผมขอฮิวก่อนได้ไหม ฮิวได้ปะ ไม่ได้ว่ะทุกคนใช้ปราณฮิวไม่ได้นะครับโหมดนี้ ต้องใช้ยาอย่างเดียวนะ ผมไม่รอช้าเลยผมเปิดต่อเลยครับ ฟาร์มคนเดียวมันก็จะเสียวๆหน่อย ชีวิตเรามีแค่3ชีวิตนะครับสามารถเกิดได้แค่3ครั้ง ใช้ให้คุ้มๆหน่อยนะ เฮ้ยเช้าแล้วเช้าแล้วเช้าแล้ว โอเคทุกคนอสูรตายเองไปเลยนะตอนเช้านะครับแพ้แสงแดด ปุ๊บปุ๊บ quest สุดท้ายนะครับผมตัดมาเลยนะ quest สุดท้ายของการเป็นนักล่าอสูร คืออะไรอะไกลจังวะ อย่าบอกนะว่า ตามอนิเมะเลยไหม แล้วเป็นบอสตัวไหนกันแล้วเป็นโอ้โหบอสมือครับผมมันเขียนว่า Hand อะไรสักอย่าง Hand Demon ครับ Hand Demon เป็นบอสในเหมือนในอนิเมะเลยครับตัวสุดท้ายโอ้โหดูดิตัวโคตรตุ้ยหนุ่ยอ่ะ มา โอ้โหวิ่งเข้ามาแล้วเบาได้เบาเบาได้เบา กระโดดชาร์จเลยโอ้โห <laughs> มันวิ่งใส่ไม่หยุดเลย แล้วมันปาก้อนหินโอ้โหอัศนีโคตรเท่ครับช็อตนี้ ผมได้แต่ปาน้ำรักษาระยะห่าง ไม่กล้าเข้าใกล้นะครับเดี๋ยวตายครับปั่นเข้ามาแล้ว โอ้โหตอนนี้มีคนเข้ามาช่วยกันแจมเยอะเลยนะ เลือดเหลือไม่เยอะแล้วนะทุกคนพันกว่าครับ ช่วยกัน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 ทุกคน ช่วยกันช่วยกัน เราต้องเป็นนักล่าด้วยกันฟันเข้าไป โอ้โหมันปัดผมกระเด็นหมดเลยครับ cancel ท่าผมไปด้วย นี่มีคำรามครับไอ้อ้วนไอ้อ้วนยังไงไอ้อ้วน รักษาระยะห่างก่อนโอ้โหเพื่อนเราฟันรัวๆครับผมช่วยกันจ่าย skill นะ ช่วยกันจ่าย damage เป็นงานนี่หว่าพวกนี้ เดี๋ยวได้เจอกันครั้งหน้านะครับตอนล้มมูซันแน่นอนทุกคน โอ้โหมันขว้างหินด้วยผมจังหวะนี้เปิด โชว์หล่อเลยหนึ่งทีกลางอากาศแล้วปาน้ำเรียบร้อยครับผมจบเกมไอ้อ้วนแตก โอเค เฮ้ยมีตอบว่าผมได้เก็บโอเคครับขวดหนึ่งก็ยังดีนะ ก็ยังดีก็ยังดีไอ้อ้วนตายโอ้โหโคตรตื่นเต้นนะทุกคน ใครอยากมาเป็นนักล่าอสูรก็ พยายามฟาร์มมาให้ได้ถึงเวลเท่าไหร่ผมจำไม่ได้แต่ต้องไปดูอีกทีนึง แล้วก็ถ้าเราชนะแล้วเนี่ยเราจะภูมิใจมากครับเพราะว่าเราได้เป็นหนึ่งในหน่วยพิฆาตอสูรโอ้โห GG ทุกคนดูดิมีแต่คนพิมพ์ GG ว่ะ Good Game ครับ Happy Ending นะฮะทุกคนอันนี้ก็จะเป็นผู้เหลือรอด จากการสอบนะฮะจากเมื่อกี้อยู่ตรงลานทดสอบใช่ไหมตอนแรกอ่ะผมสังเกตแล้วนักล่าคนที่จะมาเป็นนักล่าเยอะเอ้ยมีคนมาอีกแล้ว เอ้ยมีคนรอดเยอะอยู่นะเนี่ย เอานะครับผมก็รอช่วงเวลาแป๊บหนึ่งนะตอนนี้ก็ดื่มด่ำกับความสำเร็จของพวกเรานะครับนี่ชาวแก๊งเจนใหม่นักดาบเจนใหม่วะซ่าน โอ้ดูผมเนี่ย ฟาร์มมาเยอะเหมือนกันโอเคโอ้มาแล้วครับผม มาแล้วครับ ยินดีด้วยนะทำสำเร็จแล้วกับการคัดเลือก เราให้คุณนี่เลยชุดยูนิฟอร์มโอ้โหโคตรเฟี้ยวเฮ้ย ไม่ต้องไปซื้อเองเลยนะครับตอนนี้คือได้มาเลยนะถ้าเราผ่านการคัดเลือกเป็นนักดาบ ตอนนี้คุณสามารถไต่ rank ได้คุณเป็น rank ต่ำสุดอยู่ตอนนี้แล้วนี่เอาแร่ไป เอาไปใช้ในร้านค้าได้นะครับผมแล้วก็เราจะสั่งงานคุณผ่านทางอีกานั่นเองนะคราว โอ้โหบินมาเกาะบนหัวเลยว่ะ อย่างเฟี้ยว นะครับ โอเคเราจะสามารถ ใช้ในการสื่อสารการให้ quest ได้ เราปรารถนาให้คุณทำให้ดีที่สุดโอเคครับสำหรับวันนี้จบเพียงแค่นี้